สวัสดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นแหเอ็นเกลียวนาโนสีเขียวนะคะ2เซนครึ่ง 11 ศอก เอ็นเบอร์ 25 นี่ค่ะ เอ็นเบอร์ 25 2เซนครึ่ง 11 ศอกสำหรับผืนนี้ลูกด้วยเนื้อด้วยก็อยู่ที่4กิโล7นะคะ น้ำหนักลูกแต่ละผืนอาจจะไม่เท่ากันจะมีการคาดเคลื่อนแตกต่างกันขีด 2 ขีด 3 ขีดแล้วแต่เพราะคนทำหลายคนนะคะ แต่ต่างกันไม่ถึงครึ่งโลแล้วค่ะ ต่างกันนิดหน่อย 2 ขีด 3 ขีดประมาณนั้น ติดลูกสวยนะคะ ติดลูกเพลาสวยเพลาลึก2เซนครึ่งเอ็นเบอร์ 25 ผืนนี้เนื้อแหเต็ม 11 ศอก ขึ้นเพลาเราก็จะเหลือ 10 ศอกรวมเพลาความยาวศอกวัดจริงที่ความยาวเนื้อนะคะ มีตั้งแต่ 8 ศอกถึง 12 ศอก สนใจตัวไหนก็ทักมาได้บอกได้ค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะมารีวิวให้ดูนะคะ เนื้อสวยค่ะ2เซนครึ่งประมาณนี้ วันนี้จะพามาดูแหเอ็นเกลียวนะคะ เซนครึ่ง 8 ศอกเอ็นเบอร์ 25 อันนี้นะคะ น้ำหนักลูกบวกเนื้อ 3.5 กิโล อันนี้เป็นน้ำหนักโดยประมาณนะคะ ทุกผืนอาจจะไม่เท่ากันหมดเพราะคนทำหลายคนนี่ค่ะ ขนาดตาเซนครึ่ง ถี่ยิบเลยค่ะ แหเอ็นเซนครึ่งเป็นแหที่ถี่ที่สุดแล้วนะคะ ถี่กว่านี้ไม่มีแล้ว เพลาลึกค่ะ นี่ค่ะ เซนครึ่ง 8 ศอก 4 เมตร เพลาลึกค่ะ เพลาสวย เพลาลึก มีสีเขียวกับสีเทานะคะ สนใจตัวไหนก็ทักมาหาเราได้ที่เบอร์โทร ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยเซนครึ่ง 8 ศอก เป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงมา เนื้อนิ่มบานดีเส้นไม่ฟูค่ะ แหเอ็นเกลียว เอ็นเกลียวนาโน เอ็นโมโนติเกลียว เอ็นตัวเดียวกัน พามาดูแหเอ็นเกลียวสีเขียวนะคะ ขนาดตา2เซนครึ่ง ความยาว 5 เมตร หรือที่เรียกกันว่า 10 ศอก เอ็นเบอร์ 25 นะคะ อันนี้น้ำหนักรวมลูกบวกเนื้อประมาณ4โลกว่าๆผืนนี้ก็ประมาณ4โล6นะคะ แต่ละผืนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ต้องบอกก่อนเพราะคนทำหลายมือ เพลาสวยเพลาลึกค่ะ เป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง เนื้อนุ่มบานดีเส้นไม่ฟู แหเอ็นเกลียวนะคะ มีสีเขียวและสีเทาลูกค้านิยมใช้กัน2เซนครึ่งก็ตาประมาณนี้ค่ะ เป็นแหตาประมาณนิ้วชี้นะคะ นี่ค่ะ2เซนครึ่งเอ็นเบอร์ 25 ความยาวเต็มศอกค่ะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท
สำหรับราคาก็จะอยู่ตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นราคาที่รวมส่งแล้ว ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางราคาตามรูป เรายกตัวอย่างมาไม่ครบนะคะ มาแต่ละไซส์ ถ้าลูกค้าต้องการไซส์อื่นที่ไม่ใช่ตามนี้ก็ทักหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นข้างต้นนี้เลยนะคะ
เป็นแหเอ็นเกลียว3เซน10ศอกนะคะ อันนี้ก่อนการส่งทุกครั้งทางร้านก็จะมีการเช็คสินค้าก่อนส่งทุกครั้ง ตัวนี้จะเป็นแห4เสาผนึกข้าง4ข้าง เป็นแนวตรงลงมาค่ะ เราจะเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งก่อนนะคะ ว่ามีปัญหาไหมอะไรไหม อันนี้ก็จะเป็นสินค้ารอเช็ค อันนี้เช็คแล้วค่ะ เตรียมลงกล่อง สินค้าของทางร้านนะคะ มีหลายขนาด มีหลายเซนนะคะ หลายไซส์ สนใจตัวไหนก็ทักมาหาเราได้นะคะ มีตั้งแต่เซนครึ่ง จนถึง 12 เซนเห็นไหมคะ แต่ละขนาดจะแตกต่างกัน เช่น 2 เซนครึ่งตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ 8 9 10 11 12 ศอก 7 เซนตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ 9 ศอก 10 ศอก 11 ศอก 12 ศอก 5 เซน 8 ศอก 5 เซนตัวนี้ก็มี 8 9 10 ถึง 12 เพราะฉะนั้นอยากได้ตัวไหนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาหาทางร้านนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ